เมนูอะไรนะคะ
เมนูยุคโควิด
วันนี้ขอเสนอ
มาม่าห่อ
<laughs>
ไข่ฟอง
แล้วก็ชอบความร้อนๆ มีกระทะไฟฟ้าสักอันหนึ่ง เป็นเหมือนกันไหมคะ ทำได้สารพัดเมนู
ชอบกินไวๆนะ
เหมือนชีวิตอะไรนะ ชีวิตเด็กหอนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะเราทำอย่างนั้นเลย
ชอบกินไวๆ
<laughs> อือหือ มาดูความปุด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 ของ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้นะคะ
ใส่ผักบุ้งก็ได้แต่ว่าไม่ชอบมันไม่เข้า นี่
อันนี้คือ
ซอยหัวไชเท้าใส่ไปแล้ว
ไอเทมที่เราเตรียมไว้
ใส่ไปแล้ว แป๊บเดียว3 นาทีรู้เรื่อง
อืด
ดีปิดไฟ กินได้
หอมปุดปุด
ถ้ากินดึก ต้องหิวจริงแล้วออกไปไหนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ เพราะว่า เรามี ผักที่ใส่ไปนะ ผมชอบใส่ผักเยอะๆเนี่ย นี่คือถั่วฝักยาวที่ใส่ไปพร้อมน้ำซุป เดี๋ยวเท้าซอยบางๆมันจะได้สุกไวมันจะได้รสชาติความหวาน เราตั้งโอ ดับกลิ่น กินข้าวไข่กินอะไร ข้าวน้ำข้าวอะไรมัน อร่อย จังไงนะเป็นภาษา สุรินทร์บ้านผมนะครับแปลว่าอร่อยมาก
ขออีกที
จังไงนะ
จะไงนะ จะไงนะสำเนียงได้นะ
จะไงนะจะไม่ใช่ยังไงจะงันจะงันจะงัน
จะงั้นนะ
จะงันนะ
เสียงต้องมีนาสิกไหมต้องขึ้นจมูกสักนิดนึงไหม
ต้องขึ้นจมูก
จะงั้น
จะงันนะ
ยากอ่ะ
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ย จะงันนะอร่อยมาก กินกับน้ำพริกกะปิ กินเป็นยาอร่อย เริ่ม
จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ